สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
เอามาช่วงสุดท้าย
ครับ
รายการคุยบรรทัดข่าว
คุณสมพลช่วยนิดเดียวนะ
คุณกำลังมงมงหราหาอะไรไม่ทราบ
0869438196 9438196 คือตอนนี้นะฮะบอกตรงๆนะฮะ
เออ
ผมไม่มีเงินไม่กี่ล้านหรอกผมถือว่าผมรวยแล้วชีวิตนี้พอแล้ว
เออ
นะ
แล้ว
และตอนนี้เนี่ย ช่วยใครได้เนี่ยก็จะช่วย
อืม
นะ อย่าง ASTV เนี่ยพูดตรงๆเนี่ย ก็เต็มที่อ่ะนะเพราะว่าถ้าช่วย News One ได้ ก็ถือว่า มีโอกาสที่จะช่วยให้สังคมนี้มันดีขึ้นได้
อืม
ก็มาขอให้ท่านก่อนนะครับวันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ช่วยคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ
อืม
แต่เราจะเปิดรับสมัครอบรมปฏิบัติการล้างพิษตับ
อืม
หลักสูตรผสมผสานนานาชาติ
อืม
สำหรับ คนเมืองนะ ก็รุ่นที่ 26 นะฮะรายได้นี่ก็เข้า
เออ
ASTV นะครับ รุ่นที่ 26 วันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้
อืม อืม
นะโรงแรมฟอรัมพาร์คถนนสาทร รับเพียงรุ่นละ 50 ท่านนะครับ
อืม
ปฐมนิเทศ 16 พฤศจิกายน
อืม
อาคารบ้านพระอาทิตย์ นะโดยอาจารย์ปานเทพ
อืม
พัวพงพันธ์นะฮะ
อ่า
ดาวน์โหลดใบสมัครที่ manager.co.th นะฮะสอบถามข้อมูลคุณจินตนา
อืม
0894480488
อืม
คุณองุ่น 0899935525 คุณวันนี 0819092487 นะฮะต่อเรื่องนะฮะปุ๋ยฝันดินนะครับของคุณลุงจำลองเดี๋ยวผมออกไปซื้อเพราะว่า
อ่า
เสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืม
แหมไปฟังคุณหมอบ้าแน่เลย
เออ
ไปลงปุ๋ยเขาห้ามยกน้ำหนักเกิน5 กิโลก็ยกปุ๋ยยกอะไร
เออ
นี่ก็
ปุ๋ยนี่
ตอนนี้ราคานะฮะ
ไม่คนใช่ไหม อืมว่าไป
มาม้า <laughs> พูดถึงคนมาม้าไปด้วย
อ๋อ
กำลังมีความสุขกับมาม้าทำสวนมากตอนนี้
อ๋อเหรอ
ฝ่ายขายนะฮะ 0819440496 0819440498 0818246944 0818248944 ลดราคานะฮะช่วงนี้ก็ลดประมาณ 10% ก็ช่วยให้เกษตรกรนะฮะ
อืม อ่า
และคุณลุงนะครับ ปีนี้ทั้งสวนของผมนะฮะคุณลุง ผมใช้ของคุณลุงนะครับ
อืม
แล้วก็อะไรนะมายงชิดมะปรางหวาน
มะยงชิดมะปรางหวานมะม่วง
มะม่วงอกล่อง
มะม่วงร่องม่วงเขียวม่วงกระสวยไม่ใช่
เขียวเสวยอกล่อง
มะม่วงอะไรน้ำดอกไม้
ดอกไม้ทองนะ
เออ
ปีนี้นะถ้าไม่อร่อยนะ
ยินดีคืนเงิน
ต้องไปโทษลุงจำลองนะเพราะใช้ปุ๋ยแต่สุดยอดคนอื่นเขาใช้แล้ว
อ๋อ
รับประกันแล้ว
อ่า
นะฮะ แล้วก็อาสาสมัครรักษา astv นะครับ
เออ
นิวส์วัน 1เป้าหมาย 20,000 แรงนะฮะเพียงท่านละ
20ล้านบาทต่อเดือน 1,000 บาท
1,000 บาทนะฮะ
20 ล้านบาทต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับ ก็หักนะวันที่ 25 ของเดือน
เออ
เราเนี่ยนะฮะตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย
อืม
ส่งใจกันนะฮะก็อย่างนี้แหละช่วยอะไรฮะได้เจอกันบ่อย
เออ
ผมกับคุณโสพลจะได้อยู่
เออ
นะแล้วถ้าพูดจริงๆนะเราสองคนเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ใครบอกคุณ
เราอยากได้แต่ว่ามันไม่เลิก
คุณ พูดคนเดียวคุณพูดตัวคนเดียวอย่ายุ่งกับผมเรื่องนี้
<laughs>
<laughs> ฮะ ฮะ
เข้าใจ
คุณรวยเป็นเศรษฐีแล้วคุณว่ามีหลายล้านก็เรื่องคุณไปนะแต่ผมยังไม่มีหลายล้าน
ไม่ <laughs> ก็ ไม่ถึงกับซีเรียสเราเป็นเราตายแต่ว่าจำเป็น
เออ
แต่ว่าเราไม่ซีเรียสเราเป็นเราตายนะแล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับที่
อืม
0816906699 0925147373 นะฮะแล้วก็ต่อด้วยเลยนะครับ
อืม อืม
เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ก็ตลาดนัดของ astv สินค้าช็อปอะไรเนี่ยนะฮะ
อ๋อไม่อยู่ที่8ไม่เหรอ
89ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะฮะ
อืม
โอ้ผมว่าผมเบลอร์แล้วคุณเนี่ยแยก
เออผมก็ลืมไปผมมัวแต่ยุ่งเรื่อง
แล้วก็ผมจะอยู่ทั้ง2 วันนะฮะ
อ่าขายอะไรกะ
แล้ว ฮะ
ขายอะไรกะ
ก็งานนี้ก็ <laughs> เนี่ย
ผมจะเอากางเกงชาวเลมาขายบอกให้รู้ด้วยอ่ะ
นะ ฮะ
ให้ SV ตัวละ50 บาท
เหรอ
อืม
ผมเนี่ยก็จะเอาเนี่ยนะฮะ ก็ให้ astv
นี่พิมพ์ครั้งที่กี่ร้อยแล้วเนี่ย
นั่นเหมือนกัน <laughs> พิมพ์ครั้งที่ 3ร้อยเล่ห์กลโกงเจ้ามือหุ้นนะฮะแล้วก็อยากรวยหุ้นพูดจาภาษาคนอยากรวยหุ้น
นะ อืม
หนังสือเมื่อกี้เนี่ยมันหมดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้มาแต่สต็อกก็มีอยู่
อืม
แล้วก็ จะมาขายนะฮะใครที่สนใจเป็นนักลงทุนไม่อ่านไม่ได้นะ
อ่า
ฮะเพราะว่ามันคือ สุดยอดอ่ะ
เออ
แล้วคนอ่านแล้วเนี่ย เขาบอก พี่
ซึ่ง
3,000นี่
อ่า
ยังคุ้มเลยแต่เราขาย150นะฮะผมของผมอ้าวต่อด้วยนะฮะ
อ๋อ เรื่องพี่กระเต๋อไหม
ต่อด้วย อะไร นี่นะฮะนี่
พี่กระ อ๋อเหรอ
นะฮะ
ผม
ซาวน่าเวลนะครับ
อืม
ก็จะมาร่วมกับ News One ATV ด้วยนะจะเอาตู้มาตั้งนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์เข้าให้
นางอบแล้วนั่นเลยเหรอ
นะฮะ จะมีพิเศษนะฮะก็คือว่ามีแพ็กเกจเนี่ยคือ พวกไอ้ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูผ้าอะไรเนี่ย แถมให้ ราคาลดพิเศษซื้อที่อื่นไม่ได้แล้ว นะฮะและรายได้ส่วนหนึ่งเข้า ASTV
อื
นะฮะ
ม
แล้วจะเอาตู้มาตั้งให้ทดลองนะฮะ ท่านที่ต้องการจะถอย ให้คุณพ่อคุณแม่วันพ่อหรือว่า
เออ
นะฮะเป็นของขวัญดูแลสุขภาพนะมันใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็หรือว่าจะ ไป ให้ของขวัญปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ที่คน รับเนี่ยประทับใจแน่
อืม
นะเพราะใช้ในครอบครัวนะฮะ ท่านมาซื้อในงานนี้แต่ไปโทรไปสอบถามรายละเอียดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะวันนี้เลยว่าหลักเกณฑ์ไงเพราะว่าเขามีแบบว่าทยอยเป็นงวดก็ได้
อ่า อืม อืม
นะบัตรเครดิตก็ได้อะไรแต่ ดอกเบี้ยไม่มีอะแล้วราคาก็พิเศษสุดโทรไปที่ 022817117 นะฮะ
อืม
นะโทรไปได้เลย อีกเรื่องหนึ่ง ก็เรื่องจัดรายการเส้นทางสู่นักลงทุนมืออาชีพนะฮะ ผมไปถามเจ้าที่เขาอะ ก็เพิ่งมีชำระเงินสัก10 กว่ารายนะ พวกเป็นไปได้ยังไงคราวที่แล้วคุณโสมนก็ดูที่ผมไปจัดนะ
เออ
ขนาดผมพูดคนเดียวนะ
อืม
2 อาทิตย์จะล้นแล้วอ่ะต้องปิดการขายปิดการจองก่อนนะ
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
ทำไมนี่นะนี่ตัวจริงของจริงมานะ
ใกล้สิ้นปีเปล่าไปท่องเที่ยวต่างประเทศมั้ง
ฮะ ไม่30 พฤศจิกายนนี้
ก็ใช่ไง
เส้นทางสู่นักลงทุนมืออาชีพของกองบก. นิวส์วันเขาจัดและผมเป็นผู้ดำเนินการสัมมนานะฮะ
อืม
มีตัวจริงของจริงนักลงทุนขั้นเทพมีถึง3 คนไป
โอ้
ที่โรงแรมนารายณ์นะฮะ วันที่30 พฤศจิกายนนี้ รีบจองไป นะฮะ
อืม
แล้วจะทำให้ท่านเนี่ย
มันอีกตั้ง
จากสู่เห็นธรรมแล้วก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมการลงทุนแล้วจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขารวยกันเนี่ยลงทุนประสบความสำเร็จเนี่ย เขาเริ่มต้นยังไงเขาเลือกวิธีมีวิธีการซื้อหุ้นยังไง
อืม
โทรไปนะฮะเบอร์เอา
เออ
02 629 4488
เออ
ต่อ 1328 ส่วนมือถือ จำไม่ได้ <laughs> ก็โทร astv แล้วกันโทรได้เลย
เออนะ
อ้าวกลับมาไม่มีแล้วนะฮะอ๋อมีอีกเรื่องนึงครับนี่ช่วยคนเขา
เออ
คุณหมอที่เป็นระดับอาจารย์มาจากสุราษฎร์นะฮะ แล้วก็เคยรักษาผมจากที่นอนไม่ได้เลยนะฮะขามันเก่งอ่ะเป็นตะคริวนะฮะ
เออ
จนอาการดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้เข้ามากรุงเทพมาทำงานขาที่กรุงเทพนะฮะแล้วก็เปิดรับรักษาอยู่
โรคอะไร
หมอนวด เป็นอาจารย์เลยแล้วก็ค่อนข้างจะ
อ๋อ
เห็นผลน่ะคุ้มค่า
นวดคลายจุดนวดแก้ปัญหาเฉพาะจุด
รักษาเลยรักษาเลย
รักษาเลยนวดแบบไหนอ่ะ
บำบัดเลย
นวดแบบทวินนะนวดแบบ
ไม่ก็มีทั้งแคะ
อะไร แผนปัจจุบันแผนอนาคตนวดแบบไหน
ก็มีทั้งแคะเส้นเขาเรียกแคะเส้นนะสูตรแกแคะเส้นแล้วก็อะไรที่มันเป็นปุ่มเป็นอะไรเนี่ยนะ
อ๋อสะกิดสะกิด นิ้วล็อก อืม
ที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยก็จะคลึงให้มันนั่นไป
โอ
นะฮะ
้
ก็เป็นหมอที่ต้องนั่นนะต้องเป็นระดับอาจารย์
อืม
นะก็ท่านที่สนใจปวดเมื่อยนะเป็นอัมพฤกษ์ยกแขนไม่ขึ้นอะไรไหล่ตรงไหล่ติดเนี่ย
อืม อืม
โทรไปเลยนะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์0ขึ้นได้หน่อย
อือฮึ ฮะนี่ไง
086 943 8196ครับขอบคุณมากครับตาไม่ดีครับ
เออ อืม
ก็เป็นนั้นว่า ทุกอย่างเพื่อมวลชนนี่จบแล้วแผนพัน
คุณโฆษณาเยอะเหมือนบางช่องเลย
เหรอ
ในรายการไทยอินโปรแกรมเนี่ย
เหรอ
เออ ไม่มีเสื้อยืดแจกใช่ไหมไม่มีไหม
ก็ ไม่มีเพราะว่าไอ้นี่เราก็
ไม่
คือการไม่ได้เพื่อตัวเองเลยนะ
เออ
ไม่ได้เพื่อตัวเองเลย
เขาก็รอคุณจะพูดเรื่องพี่กระเต๋อเปล่าที่เขาเลิกล้มงานวิวาห์หลังจากรักกันมา7 ปีนั่น
พี่กระเต๋อใครอะ
คุณไม่ทันสมัยแล้วคุณตกรุ่นตกขอบมากเลยฮะ
ใครวะ ดาราเหรอ
พี่กระเต๋อที่เขารักกันมา7 ปีแล้วฮะ
ไม่เคยได้ยินชื่อพี่กระเต๋อ
ผู้หญิงก็หน้าตา สวยอ่ะหนุ่มก็หล่อ
และเป็นใครพี่กระเต๋อนักร้อง
เขารักกันมา 7 ปีแล้วเป็นดารา
เอาเป็นดาราทำไมไม่เคยได้ยินนะพี่กระเต๋อ
เขาร้องไห้ร้องออกทีวีตั้งโอ้เมื่อวานนี่ไง
อ๋อชื่อพิกกระเต๋อใช่ไหม
พีคผู้หญิงคุณพีคผู้ชายชื่อเต๋อ
อ๋อพีค
เขารักกันมา7 ปีแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ความจำเป็นบางอย่าง
เนี่ยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเห็นหน้า มองไม่
ถ้าคุณเห็นหน้าคุณจะลืมหมาม่าเลยอ่ะ
นะ
เออ
ไม่มีทางอะ
ฮะ
มาม่าผมสวยที่สุดในโลกยืนยัน
โอ้โห นั่นต้องยอมเพราะว่าหมาม่าดูอยู่
เดี๋ยวเลย
ผมเลือกคุณจะสนใจเรื่องพี่กระเต๋อเขาสิฮะเขาบอกไม่มีมือที่สามนะ
เหรอ
ผมก็ดูซิว่าเขาจะเลิกรากันนานไหม
ได้เอาข่าวอื่นมีอะไรไหมฮะเรื่องหวยไม่เอาเราไปแบบแปลว่าอะไรรู้ป่ะมันจะไปยั่วยุให้คนไปเล่นนะไม่พูดถึงจะถูกรวยพันล้านร้อยล้านก็ไม่เอาละเพราะคนที่ไม่ถูกว่ามันมีเป็นสิบสิบล้านอ่ะมีเรื่องอื่นไหมถ้าไม่มีเรื่องอื่นจะขอเรื่อง ที่เขาจะต่อต้านอะไรนะเรื่องถอดถอนอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อคุณว่าไปเลยว่าไปเลย
เหรอ
พวกทนายความใช่ไหม
ก็ไม่จะทนายความอ่ะก็จะมีอดี
อ่า นักกฎหมาย
ตทั้งมีทนายความมีนักกฎหมายแล้วก็
พวกอดีตสสอดีตสส
จะมี
พวก
จำเลยที่จะรอการถอดถอนด้วยนะ
ผู้ถือถุงน้ำตาล
แล้วคนที่ถูกถอดถอนด้วย
เออ
นะจะอยู่ในข่ายถูกถอดถอนด้วยตอนนี้ก็ออกมาอาละวาดเป็นชุดเลยนะ
อ่า
บางคนเนี่ยก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นสสอดีตสสแถวปากน้ำ
ใช้ขอบ
นะชายขอบนะ
ใช้ทะเล
แล้วออกมาเนี่ยก็มาพูดแบบหนังเก่าๆอ่ะพูดแล้วมันก็พวกนี้ไม่อายนะ
เขาจะไปเห็บหมาทางการเมืองว่าไปสิ เห็บหมาทางการเมือง
คือไม่อายอ่ะที่จะบอกว่าถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวประเทศจะวุ่นนะ
เออ เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อแดงออกมานะ
เออ
ไอ้พูดแบบนี้ตั้งแต่ตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังอยู่นะ
เออสวยเลยใช่ไหม
แล้วมันก็ไม่เคยมีนะเสื้อแดงอะไรที่จะออกมา
เขาออกมา ไงปี 53
ไม่มันก็หยิบมือไง
ออกมาเผาบ้านเผาเมืองไปแล้วไง
โอ้ยนั่นมันปี53เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันไม่มีแล้ว
เขาออกมาที่ตรงอักษาจำไม่ได้เหรอ
มันก็หยิบมือเห็นไหมแล้ว
โอ้เขาไปเกือบ300,000
ก็เกือบก็เกือบ300,000ไงเวลาวาง
ขายไป200,000 กว่า
ไม่เวลาวางบินเนี่ยก็ <laughs> นั่นไง
ขายไป200,000ขายไป200,000 กว่า
คราวนี้เนี่ยออกมาเนี่ยนะฮะ คือจะไปบอกว่า ก็จะไปบอกว่าไอ้พวกนี้ นะ เรื่องจะถอดถอนจากไอ้สนชจะเข้าต่อถ้าจะบอกพวกนี้มาเห่าเนี่ยมันก็ไม่สุภาพ
เออ อืม
นะ ถ้าจะบอกให้พวกนี้มาขู่ฟ่อฟ่อ
ก็ดูดีเออ
มันก็ให้เกียรติมากเกินไปเพราะว่าแบบแม่ไปจงอางงูเห่า
ดูมีราคาเกินไป
อันนี้พวกนี้ก็คือมีฐานะพูดตรงๆก็คือแค่งูเขียวอ่ะ
อ๋องูเขียวหรือนกกระจิบ ไม่เห็นพญาอินทรีไหม
แค่งูเขียวอ่ะเขาก็
นกกระจิบ
ช่วยอยากจะบอกเขาบอกว่า พูดอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
ทีหลังไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์เราเอาเทปเก่าๆมาเปิดนะใช่ไหมเพราะว่ามันก็
อ๋อ
อะไรอะไรก็ขู่อ่ะ
ไม่บางช่วงเขาแกล้งตายไงเขาแกล้งตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่าเริ่มมีฤทธิ์มีเดชขึ้นมาหลังจากเห็นอาการว่าเขาไม่เอาจริงนี่หว่าอาการแกล้งตายเลยขึ้นมาโผล่มา
คือ อยากจะถามหน่อยนะฮะไอ้พูดแบบนี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณตุ๊ตู่ก็ไม่พูดแล้วนะมาเป็นแสนนะเพราะอาจจะอายตัวเองแต่ถามว่าวรชัยเหมะนะ
ไปว่าเขาอีกว่าเขาจะไปว่าเขา
ไม่อายบ้างเหรอ
บุคคลที่สาม ไปว่าเขา
ไม่เป็นข่าวอ่านจะข่าวได้อ่านข่าวนะ
เดี๋ยวคนที่ใช้เงินเปลืองไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปดูงานต่างประเทศจะมาหาเรื่องคุณอีก
เดี๋ยวอ่านข่าวให้อ่านข่าวให้
ฮะ
นะฮะเอาละฮะก็เวลาก็จะใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ก็จะมาดูเรื่องหุ้นให้นะครับดัชนีก็ปรากฏว่าจากบวกหน้าบ้าก็เหลือบวกน้อยลง
เออ เท่าไหร่
บวก3จุดนะฮะแต่มูลค่าการซื้อขายขยับไปแล้ว 12,000 ล้าน
โอ้
วันนี้เข้าใจว่าคงระดับ 50,000 ล้านแล้วครับ
โอ้
จะซัดกันแบบ
หมื่นกว่าแล้วเหรอ
ฮะ 12,000 แล้วเพราะปกติเราพูดกันตอนนี้นะมันจะประมาณ 8,000 ก็แสดงว่าอะไรรู้ป่ะฮะแลกหมัดวัดดวงกันฝุ่นตลบแล้วครับ
เยอะนะ อืม อืม ลากแมงเม่าเปล่า
ฮะ ก็ตอนนี้แมงเม่า ขายอย่างเดียว
ฮะ
นะแมงเม่าขาย
โอ้
เพราะว่ากลัวความสูงไง
อืม
แต่ว่าถึงจุดนึงเนี่ยเพิ่นฝรั่งยังไม่กลับมาซื้อ
อ่า
ถ้าฝรั่งกลับมาซื้อเนี่ยนะพอซื้อเยอะๆขึ้นไปเยอะๆแล้วเนี่ยแมงเม่าจะตาม
ที่เขาเก็บไว้พวกที่เขาขายเพราะว่าต้องการเก็บเงินสดไว้ตอนสิ้นปีหรือเปล่า
ครับ
ขายช้ามีปัญหาขายยากขายตอนนี้ไม่ดีกว่าเหรอ พักสักหน่อยไว้ปีหน้าก็ว่ากันใหม่อย่างนี้ได้ไหม
ครับ
อ่า
ได้ ไหนๆก็ ส่งท้ายนะเอาพูดถึงตัวเองบ้างนะ
เออ อ่า
ใครจะจัดงานหรือเรื่องผมพับพบปะสังสรรค์นะฮะ
อืม
ช่วงปี ใกล้ปีใหม่เทศกาลปีใหม่เนี่ย
อ๋อไปที่ร้านคุณใช่ไหม
ร้านอาหารนายโยร้านปลาพื้นบ้านเนี่ย
อ่า อืม
เดี๋ยวก็จะมีสัมมนาปีหน้าจะมีรายการสัมมนาทุกเดือนนะ
มีแบบ ไรเดอร์รีสอร์ทไหม ไม่มีใช่ไหม
ก็ ถ้ามีก็มาม่าไม่ให้เปิด <laughs> หยิบปิดร้านเลย เพราะว่ามันไม่ได้ไปขายลูกค้าไอ้เจ้าของมันจะ
โอ้
ไปดูแลเด็กเอง
อ่ะไปยุ่งยากตัวเองใช่ไหมมียังมีแรงอีกเหรอคุณไปหัวใจคุณก็ไม่เหมือนเดิมเหรอ
แหม เดี๋ยวนี้นั่นแล้วโอ้โธ
ใจใจถึงอย่างเดียวมันไม่ถึงอ่ะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
ใจถึงมันไม่ถึงอ่ะ อืม
ก็ 086
นี่จองโต๊ะใช่ไหม
365 8559สำหรับโรงอาหารนายโยนะฮะเราพวกเรากันเองสนับสนุนกันเองนะฮะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่มีพวกท่าน
อาหารอร่อย
ผมเอาอร่อยอร่อยแน่
ไปแล้วบอกเดี๋ยวพี่ๆอย่าเพิ่งนั่งกำลังเช็ดเลือดให้อยู่เนี่ยไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมมันสมองยังกระจายอยู่เลยเช็ดมันสมองให้ก่อนไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเดี๋ยวจะถ่ายรูปร้านมาลงนะเพราะเรามาช่วยกันเองดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้า
อย่าหวังคนอื่นเลย
ผมว่า นะเพราะว่า เงาะหวานหวานจ้าส้มโอนครชัยศรีสดสดใหม่ๆนะฮะทุเรียนหวานเจี๊ยบนะฮะ มังคุดถูก5 โล 100พ่อแม่ช่วยอุดหนุนกันหน่อยพ่อแม่พี่น้องช่วยอุดหนุนกันหน่อยเพราะว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ช่วยมาอุดหนุนแม่งเน่า
ไม่ใช่นี่เหรอบุหรี่กล้วยตากกระดาษเช็ดปากหมากฝรั่งเหรอฮะ
แล้ว เขาไล่มาแล้วเขาไล่มาแล้วเขาไล่มาแล้วหมด
ไข่แข็งปังไข่แข็งปังไม่มีเหรอ อ่ะหมดเวลา
พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ